สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดิน อีกแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ไปเดินไกลนะคะเพื่อนๆ เดินใกล้ๆนี่เองค่ะ จะพาไปดูสวนของเจ๊ไก่นะคะ สวนข้างบ้านค่ะ ลูกลูกกูสเบอร์รี่สุกแล้วนะคะ เราจะพาเพื่อนมาดูค่ะ ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นฟิกนะคะ อันนี้เป็นต้นฟิกค่ะ เห็นไหมคะ ต้นฟิก แล้วก็ ลูกกูสเบอร์รี่ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ต้นเล็กๆ เพื่อนๆดูลูกนะ นี่ เห็นไหมคะ แต่ลูกนี้สุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะคะ อ้าว หนาม เพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะเนี่ย ต้นเล็กๆ แต่มีลูกให้เราแล้วค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอด ต้นสตรอเบอรี่ทีนี้ ต้นสตรอเบอรี่ เพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ นี่ แดงแล้วค่ะ แดงแล้ว แดงแล้ว นี่ค่ะ อืม สุดยอดค่ะ เพื่อนๆ ดูนะคะ นี่อีก เห็นไหมเอ่ยเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ สีแดงเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่อีก เยอะแยะเลย ลูกนี้ติด เพื่อนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปีนี้สตรอเบอรี่ออกเร็วค่ะ อุ้ย ใหญ่ๆ แค่ปลูกสามสี่ สามสี่กอเองค่ะ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่ก็ดกเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่แดงๆเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เป็นสีแดงๆนะใช่เลยค่ะ อุ้ย ลูกนี้ลูกโตมากนะ เพื่อนๆดูค่ะ เห็นไหมคะ โอ้สุดยอด สุดยอด โตมาก โอ้ย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ปลูกเองค่ะ ปลูกเอง กินเอง เห็นไหมคะ ปลูกเองกินเอง นักเลงพอ อ่าเรามาดูต้นไม้อย่างอื่นกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่เป็นสีม่วงค่ะ เพื่อนๆขา สวยไหมคะ อันนี้สีม่วงนะคะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะแต่สวยค่ะ เราจะปลูกครั้งเดียวนะคะแล้วเขาก็จะเกิดมาหน้าหนาวเขาก็จะย่อบลงไปแล้วก็พอหน้าร้อน เขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วต้นอันนี้ ดอกกำลังออกเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยมากอะค่ะดอกสีชมพู ดอกสีชมพู เป็นพุ่มๆเลยค่ะสวยค่ะ เพื่อนเห็นผึ้งไหมคะน่ะ เห็นผึ้งไหมขนาดผึ้งยัง ตอมค่ะเยอะมากค่ะเห็นไหมนนอีกตัวหนึ่งโอ้ย อย่ามาต่อยฉันหนา นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ อันนี้เจ๊ไก่ปลูกเอาไว้ ติดข้างบ้านนี่นะคะนี่ค่ะ อันนี้บ้านเจ๊ไก่เองค่ะ อันนี้ก็เป็นสีม่วงเหมือนกัน สีม่วงเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ สีม่วง แล้วอันนี้ก็จะเป็นม่วงอีกแต่ม่วงคนละอย่างนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ม่วง แต่จะเป็น คนละพันธุ์กันค่ะ อู้ลมแรงลมแรง นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาเดินกันต่อนะคะโอ้ยดูสตรอเบอรี่ โอ้ยเข้ามาทางในเห็นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดกมาก เฮ้ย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  ยังเขียวๆอยู่ก็มีค่ะ อืม เดี๋ยวจะออกมาเก็บแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้มีคนมาจองแล้วเนี่ย คนมากินแล้ว แต่อันนี้ยังค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะเพื่อนๆ พามาเดินต่อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ดอกยังไม่ออกนะคะดอกสีเหลืองค่ะ เรามีเซอร์ไพรส์ค่ะวันนี้ค่ะเพื่อนๆมาดูกันค่ะว่าเจ๊ไก่มีอะไรนะคะ มาเลยค่ะนี่เลยค่ะ อืม เจ๊ไก่ปลูกกล้วยค่ะ เพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ เพิ่งเอามาลงดินค่ะ มีเพื่อนเขาให้มาแล้วก็เพิ่งเอามาลงดินนะคะ อืม เห็นไหม เห็นไหม บ้านเจ๊ไก่ไม่ธรรมดาค่ะ มีกล้วยด้วย แล้วนี่ก็จะเป็นดอก เหมือนดอกหญ้านะคะ เดี๋ยวดอกเขาจะออกแดงๆค่ะ เหมือนดอกป๊อปปี้นะคะ อันนี้ก็ อันนี้จะเป็นต้นบวบฝรั่งนะคะ ที่เพื่อนเห็นไหมคะ เขาเริ่มมีลูก เขาเริ่มติดดอกติดลูกแล้วค่ะ บวบฝรั่งนะคะ มีสองต้นค่ะ มีพี่คนไทยแกให้มานะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีทั้งดอกไม้ มีทั้งผักสวนครัวค่ะ ดอกไม้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ปลูกทั้งของกินได้ ปลูกทั้งของสวยของงามค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ดอกไม้สีโอรส ดอกกุหลาบ สีโอรส โอรส นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยค่ะ ไปได้เดินในที่งามๆ สวนสวยๆ ก็มีความสุขแล้วค่ะ สวยไหมคะ อันนี้สวนเจ๊ไก่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สูงเลยค่ะ สูงท่วมหัวเลยค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ สีเหลืองสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วด้านบนก็จะมีสีม่วงๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านบน ด้านบนจะเป็นสีม่วง แต่ด้านล่างจะเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสองสายพันธุ์ของดอกไม้นะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ในหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มากค่ะ ที่เจ๊ไก่อยู่นะคะ หันมาด้านนี้กันค่ะทีนี้ อันนี้ไม่ใช่ดอกไม้นะคะเพื่อนๆ แต่ดอกหญ้า แต่เขาสวยมากค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ ขนาดนี้ดอกหญ้านะคะ แต่สวยมาก ไม่ใช่ดอกไม้ แต่ดอกหญ้า เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ จะต้นสูงสูง อันนี้ก็เป็นดอกสีเหลืองๆนะคะ ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะ แต่เป็นดอกสีเหลืองๆ มาเดินต่อค่ะ เดินต่อด้านนี้ อืม มาค่ะเพื่อนๆ เดินกันต่อนะคะ ด้านนี้ก็จะมีเห็นไหมคะเพื่อนๆ ว้าว อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ดอกไม้ค่ะ แต่จะเป็นดอกหญ้า แต่สวยมากค่ะ อืม มาค่ะมา สวยงามมากค่ะ อันนี้จะเป็นออกแดงๆสักหน่อย แล้วอันนี้ออกสีชมพู ลมแรง ลมแรงพอสมควรนะคะนี่เพื่อนๆ เดี๋ยวพาเดินเลยไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ทั้งดอกไม้ทั้งดอกหญ้ารวมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นสีม่วง อืม สวยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ดูริมนี่ดีกว่า จะสวยเลยค่ะ เห็นไหม สวยมากไหมคะเพื่อนๆ ดูนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันค่ะ และนี่พาออกมาเดินด้านนอกค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ